รับเทวรูปโดยตรงเลย
ไม่พอดีผมไปซื้ออาหารทะเลที่มหาชัยด้วยครับอาจารย์
อ๋อได้ผ่านมาพอดี
ครับผมก็เลย ให้รบกวนให้คุณธวัฒน์นะครับไปเบิกของไว้ให้ผมนะครับ
โอ้ยินดีมากเลยครับเพราะว่ายังห่วงอยู่ว่านะครับของที่มีค่าชิ้นหนักๆนั้นไปรษณีย์จะส่งเป็นยังไงบ้างเอ่ยเพราะปกติแล้วถ้าของชิ้นใหญ่ๆส่วนใหญ่ญาติธรรมอยากจะมารับด้วยตนเอง
ครับ ครับผม
ครับแต่ก็ได้รับเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
พอดี เรียบร้อยครับสวยสวยงามมากเลยครับอาจารย์
ครับผม
ครับแล้วก็ผมก็ได้ ไหว้ท่านนะครับ แล้วพอดีเมื่อวานนี้มีพี่คนหนึ่งเขาทำงานที่การไฟฟ้านะครับ
ครับ
เขาเดินเข้ามาในอยู่ตรงหน้าบ้านผมนะครับเขาบอกว่าเดินมาปุ๊บเขาบอกเหมือนขนลุกเลยเขาบอก
อืม
ว่าเจ้าที่ดีนะครับเขาบอก
โอ้ครับเขาสัมผัส
พอดีได้องค์พระแม่กับพระพิฆเนศองค์พระพิฆเนศมาเนี่ยครับ ปกติเขาก็เคยเข้ามานะครับที่บ้านผมแต่มาเมื่อวานนี้ผมเอาองค์เทพตั้งขึ้นที่ หิ้งองค์เทพนะครับ
ครับ
พอดีเขาเข้ามาแล้วเขาว่า เหมือนเขาขนลุกเลยเขาบอกนะครับแต่เขายังไม่เห็นองค์พระพิฆเนศนะครับ
อืม โอ้ครับ
เขาบอกว่าเจ้าที่ดีเขาบอกครับ
ก็คงสัมผัสได้ถึงความเข้มขลังและพลังศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่ง
อ๋อครับอาจารย์
ผ่านพิธีกรรมใหญ่มาที่อินเดียนะฮะ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยคุณกล้า
คือ ครับคือวันนี้ว่าอยากดูดวงให้ คุณพ่อนะครับอาจารย์
ยินดีครับ คุณพ่อชื่ออะไรครับคุณกล้า
ชื่อเขืองครับ
ชื่อ สะกดชื่อนิดเขืองเหรอฮะ
เขือง ครับผม
คุณพ่อเขือง
ครับผม
วันเดือนปีเกิดคุณพ่อครับ
วันที่6 กันยา6 ธันวาครับอาจารย์
6 ธันวานะครับ
ครับวันเสาร์ครับ
วันจันทร์ถึงอาทิตย์วันอะไรเอ่ย
วันเสาร์ครับอาจารย์
วันเสาร์นะครับ
ครับแล้ว
พ.ศ.ครับ
2490ครับ
2490 เวลาเกิดครับ
ครับผม เวลาเกิดไม่ทราบครับอาจารย์
ได้ครับขณะที่เลือกไพ่ให้นึกถึงหน้าคุณพ่อเขืองไว้นะครับ
ครับผม
1 2 3 4 5สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ คุณกล้าช่วยผมเลือกไพ่หนึ่งใบ ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับนึกถึงคุณพ่อเขืองไว้กับสิ่งที่อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของคุณพ่อเขือง
ครับผม เอาใบที่9ครับอาจารย์จากซ้ายไปขวาครับ
ซ้ายไปขวาใบที่9นะครับ
ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9อยากทราบเรื่องอะไรของคุณพ่อเขืองครับ
จะทราบเรื่องสุขภาพนะครับอาจารย์สุขภาพแล้วก็โชคลาภของแกนะครับ
ช่วงนี้นะครับสุขภาพยังสู้ไหวนะครับคุณพ่อเป็นคนที่ เป็นนักต่อสู้มาทั้งชีวิตเลย
ครับผม
เป็นคนทำงานที่ไม่ยอมหยุดทุกวันนี้ก็ไม่ยอมหยุดนะ
ครับ
ครับคุณพ่อกำลังจะมีโชคนะครับออกไพ่2ถ้วยทองแล้วเป็นไพ่เกี่ยวกับความสมหวังเกี่ยวกับความรัก
อ๋อครับ
ความรักในที่นี้ก็คือการงานคุณพ่อหรือว่าสิ่งที่คุณพ่อกำลังจะทำถามเรื่องโชคลาภคุณพ่อกำลังมีโชค ช่วงนี้ถ้าคุณกล้าหรือลูกๆทุกคนใครที่ติดปัญหาให้ไปให้คุณพ่ออวยพรให้นะเพราะคุณพ่อกำลังมีโชค
ครับผม
ให้คุณพ่อแตะหัวให้ลูบหัวบอกว่าใครลูกๆหลานๆพี่น้องคนไหนที่กำลังติดขัดธุรกิจไม่ค่อยดี
อ๋อครับผม
ไปถึงเลยให้คุณพ่ออวยพรให้
ครับ
นะแก้เคล็ดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะดีมากเลยเพราะคุณพ่อตอนนี้มีโชคนะครับ
ครับผม
คุณพ่อปกติสวดมนต์บ้างไหมครับคุณกล้า
ก็ ผมแกก็ไม่ค่อยได้สวดนะครับแต่แกก็ไปวัดกับพี่ชายผมอยู่นะครับ
อ๋อพยายามช่วงนี้ให้คุณพ่อเพิ่มบารมีด้วยการทำทานหรือสวดถ้าสวดมนต์ไม่ค่อยได้สวดก็ไม่เป็นไรพาคุณพ่อนั้นไปทำทานบารมีเยอะๆนะครับ
แต่ของผมมันก็สวดเกือบทุกวันนะครับอาจารย์
โอ้ดีมาก
ครับผม
วันนี้ได้สวดให้กับเสด็จพ่อร.5หรือยังครับ
วันนี้ยังเลยครับอาจารย์
เดี๋ยวอย่าลืมนะครับช่วงท้ายๆรายการสวดให้กับเสด็จพ่อด้วยนะ
ได้ครับ
ครับขอบคุณมากคุณกล้าครับ
อาจารย์ครับแล้ว พ่อผมเขารบกวนถามองค์เทพที่คุ้มครองด้วยนะครับ
อ๋อได้ยังไม่เคยดูใช่ไหมครับ
ครับผม ยังเลยครับผม
ได้ครับคุณพ่อเกิดเสาร์ที่6 ธันวาคม 2490นะ
ใช่ครับอาจารย์
ตั้งสมาธิดีๆนะครับ1 2 3 4 5สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ คุณกล้านึกถึงหน้าของคุณพ่อเขืองให้ดี นะครับระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บารมีคุณพ่อเขืองว่าคือองค์ใดจะได้ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องเพื่อโน้มนำชีวิตคุณพ่อสู่ความสำเร็จ ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ
ครับเอาจากขวามาซ้ายใบที่9ครับอาจารย์
ใบที่9นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9ค่อนข้างชัดเจนครับคุณพ่อเกิดเสาร์ที่6
ครับ
ธันวาคม 2490นะครับและจากหน้าไพ่ที่นะครับคุณกล้าจับไพ่นั้นเป็นนะครับองค์พระแม่กาลีนะ
อ๋อครับผม
ครับคุณพ่อมีองค์พระแม่กาลีดูแลอยู่ นะครับใครที่ทำสิ่งไม่ดีนะครับทำของไสยศาสตร์ต่างๆไม่สามารถทำร้ายคุณพ่อได้เลย
ครับผม
นะครับเพราะคุณพ่อมีนะครับเรื่องราวขององค์พระแม่ดูแลตั้งแต่เด็กแล้ว
อ๋อครับพอดีที่ องค์พระแม่ผมก็บูชากับอาจารย์มาแล้วครับองค์หนึ่ง
อ๋อพระแม่กาลีนะฮะ
ครับเนื้อหินดำนะครับ
และเดือนนี้เป็นเดือนที่องค์พระแม่กาลีด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อครับผม
ขอพรจากท่านให้คุณพ่อนะครับบูชาระลึกถึงองค์พระแม่กาลีบ่อยๆคุณจะเห็นในเทวรูปเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวน้องๆขึ้น
ครับผม
เทวรูปองค์พระแม่กาลี จะเห็นว่าดวงตาที่สามของท่านที่กลางหน้าผากเห็นไหมครับ
เห็นครับอาจารย์
ตรงนั้นเวลาที่ฝึกสมาธิให้เพ่งไปที่ตรงนั้น
อ๋อครับ
เวลาจะขออำนาจวาสนาขอพลังจากท่านให้เพ่งไปที่ตาที่สาม ให้ท่านเปิดโชคเปิดชัยเปิดทางให้
ครับผม
ท่านปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี
ครับ
ให้หมดลง นะครับเวลาเราอธิษฐานจิตสวดถึงองค์พระแม่ กาลีมาตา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  นะครับพยายามมองไปที่ตาที่สาม
ครับผม อ๋อครับ
ลืมตาก็เห็นตาที่สาม หลับตาก็เห็นตาที่สาม
ครับผม
ทำอยู่เนืองๆนะครับจะทำให้เรามีพลังจิตที่เข้มขึ้นนะครับ
ครับผม
ขอบคุณคุณกล้านะ
อาจารย์ครับเดี๋ยวผมรบกวนถามอาจารย์อีกข้อหนึ่งได้ไหม
ยินดียินดีครับยังมีเวลาเหลือ
ครับ คือเมื่อ2-3 วันก่อนนะครับมีผีเสื้อตัวใหญ่เท่าฝ่ามือใหญ่กว่าฝ่ามือนะครับอาจารย์บินมาเกาะที่เสื้อผมตั้งนานแล้วผมก็ไม่ได้ไล่เขาเข้าไปนะครับแต่พอดีมีหลานชายมาต่อเขาก็เลยบินหนีของเขาเองไม่ทราบว่า มันจะโชคดีหรือว่ายังไงครับอาจารย์
เป็นตัวอะไรนะครับบินมา
ผีเสื้อนะครับผีเสื้อ
ผีเสื้อตัวใหญ่เลยใช่ไหมฮะ
ตัวใหญ่เลยครับใหญ่ใหญ่กว่าฝ่ามือตั้งเยอะครับ
อ๋ อได้เดี๋ยวเราลองเช็คดูว่าตรงนี้จะมีลางบอกเหตุอะไรหรือไม่เป็นนำโชคหรือว่าเป็นอย่างไรเพื่อความสบายใจนะ
ครับผม ครับ
ลองเช็คดูขณะที่เลือกไพ่ให้นึกถึงผีเสื้อที่บินมาเกาะ
ครับผม
นะครับ
ครับผม
1 2 3 4 5สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ คุณก้านนึกถึงผีเสื้อที่บินมาเกาะนะครับอยากจะรู้ว่ามีสิ่งใดเป็นลางบอกหรือเปล่าดีร้ายอย่างไรช่วยพยากรณ์ให้ด้วยเธอ เลือกมาหนึ่งใบ
เอาใบที่5จากซ้ายไปขวาครับอาจารย์
ใบที่ห้าจากซ้ายไปขวา1 2 3 4 5คุณกล้า ยินดีด้วยนะ ผีเสื้อนั่นเป็นหนึ่งในเจ้ากรรมนายเวรที่เขาได้รับผลบุญที่คุณทำให้เขานะ
อ๋อครับผม
เขาบินมาส่งสัญญาณบอกคุณว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานจิตถึงเขาเขาได้รับแล้วนะ
ครับผม
ครับมาดีครับมาดี นะครับ
ไม่มีสิ่งร้ายๆอะไรใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่มีครับออก3ถ้วยทองก็หมายถึงช่วงนี้คุณทำอะไรให้อธิษฐานจิต นะครับส่งพลังในการอธิษฐานเพราะว่าพลังจิตคุณเริ่มจะเข้มขึ้นเข้มขึ้นคุณจะมีนิมิตนะครับนิมิตอาจจะมาในรูปของสมาธิ
ครับผม ครับ
ก็ตามนิมิตอาจจะมาในรูปของนะครับสัตว์ต่างๆก็ตามนะครับบางทีมาแบบเสียงบางทีมาแบบกลิ่นหรือบางทีมาแบบลักษณะของผึ้งก็ดีของนะครับแมลงก็ดีหรือเป็นผีเสื้อก็ดี
ครับผม
นะครับถือว่า ท่านมาดีครับมาเพื่อจะบอกว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานจิตนะครับ
โอ้
ไปให้นั้นได้รับแล้ว
ครับผม
นะเพราะฉะนั้นตั้งใจทำต่อไปนะ
ครับผมอาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากครับขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะครับ
รักษาสุขภาพ เช่นเดียวกันครับ
ครับผมครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับ นมัสการ คุณกล้าทางไกลจากสกลนครนะครับเป็น สมาชิกแฟนคลับนะครับทั้งครอบครัวเลยดูรายการนี้ทุกวันนะครับแล้วก็สมัครเป็นสมาชิกนะครับได้หมายเลขสวยด้วยสินะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกกับรายการของดร.ไมล์แล้วก็ต้องรีบสมัครมานะครับที่ SMS ส่งข้อความมาที่นะครับ 4535808 นี่คือ SMS เมื่อวานนี้นะครับส่งเข้ามากันเยอะมาก น้องก้อยและทีมงานทำเอาไว้นะครับเราก็จะเทไปที่ภาชนะใสนำโชค ท่านจะเห็นว่าโถแก้วตอนนี้ใกล้เต็มแล้วนะครับในคืนวันที่31ตุลาคมนี้นะครับ31ตุลาคมนี้เราก็จะรุ้นธรรมบรรณาการประจำเดือนตุลาคมกันนะครับซึ่งเป็นองค์เทวรูปพระแม่นะครับกาลีนั่นเองกล้องโคลสอัพมาที่องค์พระแม่กาลีนะครับ ซึ่งเดือนตุลาคมนี้นะครับเป็นเดือนประจำขององค์พระแม่กาลีเทวรูปองค์นี้ถ้าใครได้บูชาองค์พระแม่กาลีจะทราบไปอย่างดีว่าที่เทวาลัยที่วัดในอินเดีย ถ้ามีการจัดสร้างองค์พระแม่กาลีจากเนื้อหินดำแล้วก็ นะครับ ให้นึกซะได้เลยว่าองค์พระแม่กาลีนั้นมีพลังและความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์อย่างมากถ้าท่านไปสักการะองค์พระแม่กาลีที่อินเดียจะเห็นว่าส่วนใหญ่จะสร้างจากหินดำภูเขาไฟนะครับและบัดนี้ที่หน้าจอ TV เรามอบเป็นธรรมบรรณาการฟรี นะครับ โดยไม่คิดมูลค่าใดๆ ผ่านพิธีใหญ่ปลุกเสกใหญ่ที่เมืองฤาษีเกตประเทศอินเดียเรียบร้อย นะครับความเข้มขลังนั้นนะครับมากเหลือเกิน เพราะฉะนั้นถ้าท่านสนใจที่จะร่วมลุ้นธรรมบรรณาการประจำเดือนตุลาคมนี้นะครับส่ง ข้อความจะเป็นธรรมะดีๆบทความดีๆนะครับชื่อนามสกุลลงท้ายด้วยกาลีมาตา ผมจะถือว่าเป็นหนึ่งฉลาก และวันที่31ตุลาคมนี้จะลุ้นว่าใครได้เป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลที่1ประจำเดือนตุลาคมนั่นคือองค์พระแม่กาลี พักสักครู่หนึ่งผมจะไปรับสายที่ 000 0833 นะครับเรื่องราวของการสั่งขนมลาดู ขนมดวงดีสื่อองค์พระพิฆเนศตามตำราฮินดูโบราณกล่าวไว้ว่าจุดธูปกำยาน 1,000 ดอก ยังไม่เท่าได้มีโอกาสถวายขนมลาดู ขนมที่องค์พระพิฆเนศโปรดปรานที่สุด ท่านจะประทานความสำเร็จมาสู่ชีวิตของคุณ อย่าลืมนะครับ ของแท้ต้องมีสติกเกอร์ทองคำ As Seen on Tarot TV เท่านั้น ท่านจึงมั่นใจว่าได้ลาดู สูตรตำรับโบราณแท้ ๆ ไปบูชา บูชาเพียงแค่กล่องละ 348 บาท จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ อย่าลืมว่ารายการ As Seen on Tarot TV ของดรไมล์นั้น เป็นเจ้าแรกในการผลิตลาดูภายใต้สูตรแบบอินเดียโบราณนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่สนใจแล้วก็โทรเข้าไปที่ 083 000 0833 พักสักครู่หนึ่งครับ เรากลับมาในชั่วโมงที่ 2 ของ As Seen on Tarot TV กันต่อครับ
हाथ लिए गुड़ लड्डू साई सुरवर को, महिमा कहे न जाए लागत हूँ पद को। जय देव जय देव।
ร่วมสนุกกับรายการ As Seen on